เอาละครับยินดีต้อนรับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผม Setder อีกเช่นเคยวันนี้เรามาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอีกแล้วนะครับสี่คนวันนี้เคนหลุดพ้นจากการที่ เมียดึงตัวเอาวิญญาณไปทั้งตัวนะครับวันนี้เคนกลับมา วันนี้เรามาอยู่กันกับ Snowman แล้วก็ เรามีน้องกัตที่แต่งตัวโคตรจะอร่อยโถ้ยนะฮะ ผมมีความลับจะบอกครับทุกคนไอ้กัตเป็นเกย์
เกย์เหี้ยตบแม่ง
ไม่เชื่อฟังข้อความเสียงเขตได้ครับเขตสามารถยืนยันได้ใช่ไหมเขต พูดดิ
ได้แล้ว เพราะว่าเรามีอะไรกัน
โอ้โห ไปไกลๆมันตีนกูเลย
วันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox map อะไรเอ่ยทุกคนขอชื่อนะครับขอชื่อนะครับ
The Cabin หรือว่า กูจำชื่อภาษาไทยมันไม่ได้ละ
ไอ้เหี้ย
<laughs> The Cabin นะครับไอเขตมันทำอะไรอ่ะวันนี้มึงเงียบจังวะไม่พูดหน่อยเหรอ
ฮะ
ไม่พูดหน่อยเหรอวันนี้
เอ้ยกำลังโซยข้าวอยู่เนี่ยช่วงนี้หิวบ่อย
โอเค <laughs>
โซยโซยยังไงวะโซยยังไงวะทำเสียงให้ฟังหน่อย
เสียง
อันนี้ประมาณ4คนนะครับอันนี้พร้อมยัง
แล้ว
เอานะ
แล้ว
หนึ่งสองสามเข้า
ไปแล้วไป
let's go
เข้ากูเข้าไม่ได้
เอา
เอาชื่อมันไม่ขึ้นอ่ะแต่ว่า
ต้องกด E
อ๋อกด F กด
เอานี่ไงต่อยแล้วต่อยแล้วต่อยแล้ว
F กด F กด F กด F เอากดออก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 
เฮ้ยออก
อ๋อ
ออกออกออกมาออกมาปล่อย
ต้องกดอะไรมันต้องกดอะไรนะมันต้องกดอะไรนะ
กดมันต้องเดินเข้าไปตรงกลางวงแล้วก็กด
E
F ใส่วง
อ๋อ อ๋อเจอละ
เฮ้ยเอางี้ทุกคนเรามายืนออหน้านี้พร้อมกัน ทั้งหมด4คนแล้วกดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ไปเลย กด กดพี่บอลกดพี่บอลมึงไม่กด
เอา ออก
ไอ้ยี่หวาน
กูลืมพร้อมยังทุกคนพร้อมยัง
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ้พี่ยารอก่อนรอก่อนไอ้เด็กมันกวนตีนไอ้เหี้ย
เรามันออกก่อนไหมเนี่ย
เอ้ยมากวนตีนว่ะเอ้ยมันจะเอาอ่ะมึงจะเอาป่ะมึงจะเอาพวกกูใช่ป่ะได้ไอ้เหี้ยพวกกูไม่ได้เล่นมึงก็ไม่ต้องเล่น
เด็ก
เหี้ยมาดีจัดมาดี อันนี้เดี๋ยวอย่ารออย่าเพิ่ง
สามสองหนึ่ง
สองสาม
รอ เอ้ยจอย โอเค
สวยสวย
เอ้ยสวยเว้ย
โอ้ย เอาได้
ไหวบัวเด็กโง่ไอ้สัส
น้องปอดน้อง
ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่าเหี้ยก็ไม่เท่าไหร่
เหี้ยตกใจ
ไอ้เหี้ยแม่งรอเข้าไป
ไอ้พวกเด็กเหี้ยหน้าล็อบบี้นี่เหี้ยจริงไอ้สัตว์
บิด
อะไรอ่านให้ฟังหน่อยใครแปลได้ผมไม่แข็งเลย
คือเรามาที่แบบว่าเหมือนมาหาคุณปู่ที่ตาย
คุณปู่
โป
เออปู่ที่ตายไป
มาเยี่ยม
แกว่าไอ้
แล้ว
เปอ
อะไร
ไอ้
ว่า
สวัสดีครับเปอ
กูมีอันนี้แล้วอ่ะ พี่บอลมึงดูดิพี่บอลมึงหยุด
ต้องประตูล็อกประตูล็อก
ดูอะไร
อืม
หน้าโคตรโง่เลย
หน้าใคร
หน้ามึงอะหน้าเขียดแต่หน้ากูฉลาดสุดกับหน้าเอนเดอร์ฉลาดสองคน
ถูกครับ
เออ
เข้าข้างกันดีกว่าไอ้เหี้ย
มา
เฮ้ย
เอ้ย
คอยบอส
ไอ้พวก
ออกหน่อยขอถ่ายรูปหลุมศพเอาไปทำปกหน่อย ถ่ายเสร็จแล้ว
ไอ้เค้ก
คุณปู่ดิ
เดี๋ยวเอา
ไอ้เค้ก
โดนโจมตี
เอ้ยกุญแจ
อะไร
เมื่อกี้ใครกรีดร้อง
กุญแจมาเข้าไปในบ้าน
บ้านของคุณโป
ให้พี่เกดครับ
นี่คือโครงกระดูกของคุณโป คุณโปอยู่ในหลุมศพ
กูเงี้ยวอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มา
อะไรอ่ะ
ว้าว
เลย
อ้าว เต่งเน่งเน่ง
เอาอาวุธมาเลยไอ้สัตว์ 129 Robux ไอ้เหี้ย
อืม
โอ้โหมีบาซูก้าด้วย
มีน้องหมีหนึ่งตัวตรงนี้ น้องหมีทำอะไรได้ไม่รู้
เหี้ย114 Robux
มีกล้วย
วันได้หาอะไรอ่ะ
อะไร
ด้วย
มันให้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่หรอหน้ากากไอ้เหี้ยใช้ Robux แน่เลยกูไม่เอา <laughs> เดินไหนเฮ้ยกูขอดูนี่ก่อน
อะไรหน้ากากเหรออ๋อ โอ้
โอเค
มันบอกว่าอะไรอ่ะ
มันให้เราทำอะไรกันอะ
ยังไงก็ตาม What the fuck
อะไรอะ quest มัน
เขา
มี
บอกให้เก็บขยะ เก็บขยะดิเฮ้ยน้อง
เก็บขยะ เฮ้ย ขยะ
เก็บไปบอสออกไปเลย
ใครมาอยู่ในบ้านหลังนี้ไม่เก็บขยะวะ เก็บแล้ว
ปู่ตายไปแล้วไอ้เหี้ยแม่งเป็นโครงกระดูกไอ้สัตว์ใครแม่งจะเก็บขยะ
เฮ้ยมีปืน
ไอ้สัตว์เก็บ Robux ไอ้เหี้ย
เกมเฮียนะมีปืนด้วย ผีเฮียแล้วนะ
ถังขยะด้านนอกไหนว่าถังขยะด้านนอก
นี่ไงไอตัวขาวๆเนี่ยมันเห็นมันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยขยะ
ไอ้สัตว์
เออไม่ใช่ละ
ครับ
ไอ้สัตว์อยู่นี่
อยู่นี่
เฮ้ยพี่เขตมันหนีเข้าบ้านไอ้เหี้ย ออกมา แล้ว
What the fuck
ไอ้การ์ด
ไม่ฉันไม่ได้หนี
เฮ้ย อะไรอ่ะอ๋อทิ้งขยะ
เรื่องถังขยะไง
กลับไปข้างในกลับไปข้างในเขาบอกให้กลับไปข้างใน ไปโดดได้ด้วย
อุ้ยเหี้ย
โอ้ย
เฮ้ยเชี่ยปูชายันน่ะ
บูชา
ยังเงี้ยว
เขตอยู่ไหน
บูชายบอสเลยเหี้ยบูชายบอสเลย
เขตมึงรู้ป่ะ เขตมึงรู้ป่ะไอ้การ์ดเป็นเกย์
ฮะ ว่า เออรู้
<laughs> โอเค เฮ้ยทำไมมันมีกระโหลกมาอยู่หน้าบ้านนะคุณปู่กระโหลกของคุณปู่เหรอไม่ใช่ไอ้เหี้ยคุณปู่ไม่มีเขา
วัตถุประสงค์พักผ่อนบ้างโอเคไปพักผ่อน อ่าฮะยังไงต่อ
อะไรอ่ะ cutscene อะไรอ่ะ cutscene คืออะไรอ่ะ อ๋อเรานอนเหรออันนี้คือฉากนอนปะ
ไม่ พัก เราคือเรานอนบนเตียง
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
สตุยสตุย
โอ้โห
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เขตกลัวปะอย่างนี้เขตกลัวปะ
นิ่งไปละมันนิ่งไปแล้วเว้ย
มากระจอกกระจอก
เฮ้ยทำไมมึงนิ่งอ่ะเฮ้ยกระจอกแล้วทำไมมึงนิ่งอ่ะ
กระจอก
เฮ้ย
มึงไปไหนอ่ะ
เอ้า
บอสบอส
อะไร อะไรสวัสดีครับท่านผู้ชมเฮ้ยออกหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยครับเอาเย้
อุ้ย โอ้
เชี่ยแม่ง
ส่องไฟหน่อยส่องไฟหน่อย
ไปส่องแล้วไปส่องแล้ว
ใครมีไฟอ่ะ เออตาแดงๆ
มึงมากด พี่ว่ามากดที่ซ้ายเปิดไฟดิกูไม่ได้เปิดไฟอยู่อะไฟฉายอะ
โอเค โอเค ไอ้เหี้ยจ้าเองไงเผื่อมันกลัวเผื่อมันไป
เอ้ยปิดดิปิดดิปิดวิทยุดิค่อยน้อง
อ๋อคือวิทยุทำสมัยนี้มันไฮเทคจังว่าเปิดภาพหลอนได้ด้วยแม่งไง
เออ3D อ่ะ3D
เออ เชี่ย
ไอ้เหี้ย
เขต
มันให้เราไปพักผ่อนอีกรอบหนึ่งว่ะ
คิดว่า
ฉันสาบานว่าฉันเห็น ไอ้ปีศาจนั่นอีก แล้ว
ปีศาจลาย ปีศาจหมีหมีข้างเตียงเนี่ย
ว้าย
คุณปู่ของฉันบอกว่าคุณปู่ของฉันแบบว่าเขาเรียกว่าไง
มาพูดเกี่ยวกับปีศาจเนี้ย
คือพูดถึงไอ้ปีศาจ เออพูดถึงปีศาจตัวนี้ตลอดเวลา
อ่า อ่า
เฮ้ยเขาบอกให้หาแบบว่าเบาะแสข้างใน ใน
กด
นี่ไง
เลือกกล่องเลือกกล่อง
เบาะแส
กล่องเนี่ย
กล่องกล่อง
เบาะแส นี่กวางนี่เบาะแสกวางมันคือเมื่อกี้มันคือแพะหรือกวางวะ
แล้วเอ้ยคุณเอ้ยเอ้ย
เอ้ย
อ๋อนี่ไงกูเจอแล้ว
เอ้ย มึงลองมาเดินตัวนี้ดิพี่บอล เราเกี่ยวมันดิ เฮ้ย
ไอ้เด้อ
เอ้ยใครเก็บเฮียอะไรเอ้ย
มึงมาอ่านนี้โน้ตหน่อย
อะไรติดหน้ากูอะไรติดหน้ากูเอ้ยออกไป
ชีวิต ชีวิตที่มีกะโหลกศีรษะกว้างสิ่งนี้จะได้กดรอย อ๋อกดรอยตาม ตามฉันมา
ไอ้เฮีย
อ๋อ
เป็นเวลานาน
มึงโดด
เพื่อน
ฉันกลัว
เขาบอกว่า
กู
ว่าฉันจะมีเวลา
ปู่เขาบอกว่าปู่เราก็เห็นปีศาจปีแบบว่าไอตัวนี้เหมือนกันเว้ยคือแบบ
ไม่มาก
อ่า
ว่า มันเป็นโน้ต
โอเคคือปู่เราเห็นปีศาจตัวนี้เหมือนกันนะ
ปู่
แต่คือมันอยู่แต่คือปู่มันอยู่คนเดียวด้วยแล้วมันก็เลยโดนปีศาจนี้ฆ่าแน่นอนเลยดูตรงนั้น
แต่เมื่อกี้
เออ
ไอ้อะ
เออเราออกไม่ได้ว่ะเขตทำไงดี
ต้องรอ quest ต่อไป quest ต่อไปคืออะไร
โอ้ยตอน
อ๋อเราต้องทำพิธีกรรมเว้ยเขาบอกให้เราทำพิธีกรรมแบบว่า
อ่า
ใช่เขาบอกให้เราทำพิธีกรรมไป
ไอ้เหี้ยดิ
ใครบอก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 เรา
ไปหาเทียนไข ก็เราบอกเราเองนี่แหละว่าให้ทำพิธีกรรมไป
เทียน อ๋อ
เราบอกให้หาเทียนไข
เตรียมไข่อยู่ข้างนอกไงเนี่ยอ้าวหาย
เทียนไข
ในรถเปล่า
เทียน
อ๋อไอห้องเก็บของไง
ไหนอะ
ต้องเก็บของให้เก็บของ
อะไรอะ อะไรมึงเดินถอยทำไม Ender มึงตัวใหญ่กว่ามันอีกมึงรู้ปะเนี่ย
เออ
หรอ
โอ้มีปืนพกมีปืนพกด้วย
เออ
เฮ้ยไม่มันเมื่อกี้มันจะดูดเจียวกูไงกูเลยเดินถอย เออ
โอเคได้เทียนไขแล้วเมื่อกี้ใครเก็บเทียนไข
<laughs> นี่กูกำลังเล่นเกมเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย18 บวกเหรอไอสัตว์
เอาเทียนไข8 อันโอเค
ติดเรทเหรอเกมติดเรทหรือไงวะ เฮ้ยอ๋อ
ให้
อะไรอ่ะ
หนึ่งอันอ่ะ
วางเทียนวางเทียนเขาให้วางเทียน
อ๋อเราต้องวางช่วยกัน
ทำพิธีกรรมเลย
โอเค พิธีแบร์ไม่มีเหรอ
แบเหี้ย
บทเนี่ยละบทไรเฮ้ย
อะไร
บทไรเอา เฮ้ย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 
เฮ้ย
เชี่ยโอ้มันสั่นโอ้
เฮ้ย เฮ้ยเอาบัตร
หน้าต่างเปิด
จบมันเปิดเอง
เออมันเปิดเอง เชี่ย ผู้ใช้เวทมนต์ว่ะเราเป็นผู้ใช้เวทมนต์แล้วตอนนี้
ดีครับ มันมีวิธีสอนเล่นด้วย The Demon will randomly spawn in the south อ๋อเขาบอกว่า
คืออะไร มันเล่นยังไงอ่ะ
มันจะมีปีศาจเนี่ยโผล่มา
อ่ะ
1 ใน 3ของหน้าต่างนี้ แล้วก็
อ่า
The Demon by doing a home you do not
ให้เรารีบไปปิด
fail Demon เออเทเซอยู่ไม่ได้อ๋อเขาบอกว่าให้แบบว่าไล่มันภายใน10 วิไม่งั้นมึงจะตายมึงต้องรอด
อ๋อ
จนถึงเวลาลาครบเวลาหมดอ่ะ
มันมีหน้าต่างกี่บานอ่ะมีหน้าต่างกี่บานวะ
สาม
สาม
นี่
จะ
กู
ห้องนอนหนึ่งห้องนอนสอง
อยู่กับไอ้กัสกูอยู่กับไอ้กัสกูอยู่กับไอ้กัสอ่ะ
อยู่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วนี่กูไล่แล้วเรียบร้อย
อยู่อยู่
เออกูอยู่กับไอ้กัสกัสอยู่กูกัสอยู่กูโอเคเดี๋ยวกูรู้ประตูให้กัสกูมีประโยชน์สุดๆมึงดูตรงนั้นไป
อยู่ข้างหลังอยู่
ไอสัตว์มันมามันไม่มาประตูไอ้เหี้ย
<laughs> โอเคกัส กัสแยงตามัน
มาแล้ว
ริซา
ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
ไอพี่เขตมึงมันอยู่นี่ดิ
เฮ้ย
ดูการมัน
ไอ้กัสไอ้กัสไอ้กัสมันโง่จังเลย เอามัน สวย
มึงต้องไล่มาภายใน10
อะไร
วินะ
เออไอ้เหี้ยกูแบบกูให้ลูกพี่กัสกูไล่อยู่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
งอมข้าวอร่อยจังเลย
ไอ้เหี้ยสรุปอยู่กับไอ้เคไอ้เหี้ย
กูปรับเมาส์อยู่แป๊บนึงโอเคเมาส์ช้าแล้ว โอเคได้อยู่
งอม
ประมาณนี้โอเค
เนี่ยใส่แล้วกวางอร่อยเลย อืม
เฮ้ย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  เนื้อกวางอร่อยเหี้ยอะไรปิดหน้าต่างก่อนน้อง
ไอ้สัตว์ไม่อยู่กับไอ้เคใช่ไหม
การ์ดหนาวจังเลย
หนาวเหี้ยอะไรไหม
<laughs> การ์ด ขอดูตูดหน่อย
ปัญญาอ่อนเดี๋ยวกูตบ
<laughs> มึงใส่กันมึงใส่ผ้าอ้อมมาไอ้เหี้ยตูดมึงน่าตีว่ะขอตีสักทีดิ
<laughs>
<laughs> มึงใส่ผ้าอ้อมมาใหม่ ขี้แตกเหรอ
ขยันโผล่ตรงกูจริงๆเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันโผล่ตรงกูอย่างเดียวเลยอ่ะ
มันชอบมึงไงมันชอบมึง
อืม
เออมันชอบมึงไงเขต
สังเวยเลยสังเวย
มึง
เออส่งไปตู้
สงสัยกู
สั่งเวยเหี้ยอะไรมันเข้ามาก็แตกกันหมดเนี่ยไอ้เหี้ยมันไม่ได้ตายแค่คนเดียวไง
สงสัยกูไปแดกเนื้อ สงสัยกูไปแดกเนื้อมันเกินไอ้เหี้ยกูเห็นไหมกะโหลกมันไหนอ่ะไม่มีเนื้อเลยอ่ะกูแดกเองอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเพื่อนกูแม่งแบบสายซอยจูผีเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
แน่นอน
ไม่เอา
สงสัยคลิปหน้าต้องเป็นผีใน stream แล้วมั้ง
ไม่มีคอม
เออ
ได้หมดแหละ
ไอ้สัตว์
ได้หมดแหละคำกว้างของกูไม่มีแล้วกูคือตัวตึงตอนเนี้ย
<laughs>
ไอ้
number one
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มาก่อน
รอดแล้วว่ะ
เอาเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเหมือนกูมีคอมไอ้สัตว์
เอ้ยมีคนเปิดประตูอ่ะ
เขาบอกเราต้องออกไปจากที่นี่ ที่บอกแล้ว
ออกยังไง How to get out bruh
หยุดใจ
Can you tell me
ไอ้สัตว์
เขา
ไอ้สัตว์
บอกแล้วบอกว่าอันนี้ไว้ต้องบอก make sure ว่าทุกอย่างจะโอเคข้างนอก
โอเคนี่ปลอดภัยปลอดภัย ปลอดภัยแน่นอนหายห่วง
ขับไปเลย
เฮ้ยพี่
เอา
เขียมันอยู่ในบ้านอ่ะ
เอา
เฮ้ย
โอเค
อ้าวชิบหาย
มันหายไป
ปู่เราหาย
คุณปู่ไม่นะ มันเอากับดูกปู่เราไปแทะเล่นแน่เลย <laughs>
ซอยจุ
เราคุณโผล่ลงไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเขตมันอาจเป็นลูกศิษย์มึงก็ได้นะเว้ยสายยานุศิษย์มึงอะ
แน่นอน
บอกว่าต้องรีบออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้
ไปไหนขึ้นรถเหรอ
กูไม่รู้ละกูไม่รู้
เออกูขึ้นด้วย โอเคขึ้นรถแล้วเป็นไง
อ้าวจะรีบออกทำไมอ่ะยังซอยจุไม่อร่อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงยังไม่อิ่มอีกเหรอรถไม่ติดว่ะ
แน่นอน
ทำไมมันมืดอ่ะพวกมึงมืดปะเอา
โอ้
รถไม่ติดรถไม่ติด
โอ้ยโอ้ยไม่นะรถมันไม่ติดอ่ะ
ไม่ได้ ไม่มีแก๊ส
เฮ้ยโล
ไม่มีแก๊ส
แก๊สอยู่ไหนอ่ะแก๊สแก๊ส แก๊สแก๊สแก๊ส
เราบอกว่าเราจะเรา
มันอยู่ในป่าชัวร์ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ เออกูคิดว่ายังน่าจะอยู่ในโรงรถเอ้ยไม่ใช่โรงเก็บของตรงนั้นอ่ะคิดว่านะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีหรอ
นี่ทำไมมึงขี้แล้วมึงไม่ล้างวะ
เขาบอกว่า
แน่นอนใครกินเยอะเกิน
เอ้ยทำไมกัด อ๋อ
เขาบอกว่า
มึงอีกแล้วเหรอเขต
ไฟ เขาบอกว่าไฟอาจจะมอดในเร็วๆนี้
เออไฟมอด
เราต้องไปหาไม้เราต้องไปหาไม้
ไม้ไม้ไม้นี่เหรอ
เราต้องไปหาไม้
นี่เหรอไม้นี่ไม้
ไปหาไม้แล้วก็
อ่ะได้ไม้มา
หาไม้แล้วก็เอาชีวิตแบบว่าผ่านคืนนี้ไปให้ได้
โอเคไม้อ๋อนี่ไงพี่เจอไม้อีกหนึ่ง ไม้ไม้ไม้ โอเคมีใครเจอไม้อีกไหมอ่ะ
กูหาเจออันหนึ่ง
เหลือไม้กูเจอ
มี เยอะมาก
สองอันแล้วอ่ะ
พี่เขตไปไม้ตัวนู้นเนี่ยไปไม้ตัวนู้นเนี่ยพี่
ไม้ไม้ไม้
โอเค
มึงไม่เย็นหัวหัวมึงยังโลดเลย
โอ้
ไม่ละรู้สึกว่ามันชินแล้วอะ
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
กูมันชิดแล้ว มันว่า
เสียงอะไร
เข้าบ้านก่อนแหละไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันมีอันนี้อ่ะ ไอ้เด้อ
สวัสดีครับ
เฮ้ย เขาบอกว่าเหมือนเสียงเหมือนเสียงคุณปู่เราเลยว่ะ
ไอ้บอส
อ๋อ
ไอ้บอสไอ้บอสมึงมาดูอะไรนี่ตอนแรกมันยังไม่มีอยู่ในบ้านไม่เหรอวะอันนั้น
อะ ว่า ไหน
บนพื้นเนี่ย
มีอะไร ไหน
บนพื้นเห็นปะ
ไม่เห็นเออเห็นแล้วเห็นแล้วอ๋อเกือกม้า
เนี่ย
เขาบอก
เออ
ให้ตามเสียงมันเลยเขาบอก
ตามเสียง
เหมือนเสียงคุณปู่เราเลย กูบอกให้ตาม
ปีศาจมันมักจะใช้เสียงของคนที่เรารู้จัก
เฮ้ย
หลอกล่อเรานะ
ตัดเสือสมิงไปเนี่ย
มันคือ skinwalker
ไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอสเสือสมิงไปเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยสือสมิงเนี่ย
skinwalker ไอสัตว์เสือสมิงเหี้ย
ให้กูเห็นตูดไอ้กัสว่าแบบมันเดินนำหน้ากูแบบว่าโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
เกี่ยว
เออ
อุ้ยเหี้ย
อะไรเอ้ยคุณโป
เนี่ย เฮ้ย
โอ้
ปู
แกนไป
ปูเต้
คุณโปไม่นะ
เขาบอกว่า
ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดนั่นฆ่ากันเหรอแต่
บอกว่า ไอ้ ปีศาจต้องฆ่าเขาแน่เลย
แล้วมันบอกว่าอะไรต่อ
เขาบอกเราต้องกลับไปที่พัก
นั่นไง
เฮ้ย
อ่ะ
นี่ไง
น้ำมัน
ไอ้น้ำมัน
มีแก๊ส
มันแปลว่าน้ำมันไว้ในเมื่อมันเป็น
อะไร
เขาบอกว่า
ถังน้ำมันเอ๊ะ
เราสามารถ
แปลว่าเป็นแก๊ส เป็นถัง
เอาแก๊สพวกนี้แบบว่าหนีออกไปพรุ่งนี้ได้เลยหนีออกไปพรุ่งนี้
แก๊สเหรอวะ
มันเป็นกับดักมันล่อเราไว้ทุกคน
ไม่กูอยากรู้แค่นั้นมันเป็นถังแก๊สหรือถังน้ำมันอ่ะ
มาเสือกูบอกเสือ จะออกไปจากที่นี่ไม่อยู่แล้ว
เอ้ย อะไรอ่ะเออ น่ากลัวจังเลย
โอ้ชิบหายชิบหายทำไมต้องเป็นกูทำไมต้องเป็นกู
<laughs>
ทำไมต้องเป็น
ไอ้การมึงโด
ทำไมต้องเป็นกู
นแน่การมึงโดนแน่มึงโดนแน่เอา
เออ
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
ไอ้สัตว์แล้วประเด็นคืออะไรวะ
มันหายไป มันหายไปแล้วไอ้อยู่ที่ไหนไปแล้ว
เดี๋ยวเข้าที่พักแล้ว
ไอ้บอสแล้วประเด็นก็คือคำถามแรกทำไมต้องเป็นกู
ฮะ ก็มึงไปยืนตรงนั้นเขาเดียวไงเขาวิ่งมาหมดแล้วไอ้เขตก็ซอยจูผีหมกแล้ว
เขาบอกให้เอาไม้ไปใส่
หาก็
เตาผิง
โอเค ใส่ไปดิ
เฮ้ยกูไม่เอาใส่ในเตาผิงกูใส่หน้ามันได้ป่าวะ
เอ้ยเชี่ยเป็นความคิดที่ดี
เอาได้ตลอดอ่ะ
อ้าว
ชาเอ้ย
เฮ้ย
ฮันโป
ตก
เนี่ยเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้
นะ ดอนเบล กูไมเคิลแจ็คสัน้
โอ
กูไมเคิลแจ็คสันอยู่
จอเอ้ยเฮ้ยกูเห็นตัวเองกูเห็นตัวเองแบบหายตัว
ไมเคิลแจ็คสันมัน
เฮ้ยกูเห็นไฟฉายแบบลอยได้โอ้โหบอยก็กูไม่เห็นตัวกูโอ้
นั่นคือตัวกู นั่นคือตัวกู <laughs> ชายลอย
ไม่ตัวพี่ก็ลอยได้เหมือนกันเว้ยเมื่อกี้
ไอ้คนที่ เขาบอกให้เติมน้ำมันเติมน้ำมันแล้วน้อง
มันเห็นแต่ เติมน้ำมัน
เติมแล้วน้อง
เติมน้ำมัน
โอ๊ย
เออ
กลัวนะกลัวนะไอ้เหี้ยแม่งสัตว์ไม่อยู่ไรสัตว์ที่เนี่ยไอ้เหี้ยไม่งอยู่ไอ้เหี้ยหมอปลามาอยู่ไอ้เหี้ยเอาไปเลยสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยกูขยับได้อีกแล้วไฟฉายขยับได้ทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
คนไมเคิลแจ็คสัน
ปิดเปิดได้ด้วยโอ้โหมึงดู <laughs> ถึงยี่เลยเนี่ย
ไปปุ๊บมึงเชื่อ
โอ้ยถอย
เฮ้ยแล้วขับรถว่ะ
ไหมมันมีโผล่มา
อันนี้ขับรถถอยหลังเลย
โอ้ย เชียเขตซอยจูมันจัดการ
เออสจูมัน อุ้ย
chapter 1 คือ
โอ้
เอาละครับ อันนี้คือ chapter 2เหรอ
chapter หนึ่ง chapter หนึ่ง
ไม่ไอที่เราอันนี้ที่มันพาเรามาเนี่ยคือ
เอ้ย อันนี้
chapter 2เว้ย
ใช่ใช่